ส่วนอีกพรรคหนึ่งเป็นพรรคประชาธิปัตย์คุณบัญญัติบรรทัดฐานนะครับประธานคณะกรรมการสภาที่ปรึกษาของประชาธิปัตย์เนี่ยออกมาสรุปบอกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยจะเป็นปีการเมืองที่สู่ยุคธนาธิปไตย ธนาธิปไตยนี่ผมเดาเอาว่ามาจากธนบัตรธิปไตยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจคืออย่างนี้คุณบัญญัติเนี่ยสรุปสรุปอย่างนี้บอกว่าตอนนี้การเมืองเนี่ยรวมทั้งนักการเมืองเนี่ยกำลังเริ่มเริ่มมีความรู้สึกว่ากระแสหรือจะสู้กระสุน
อืม อืม
แต่วิธีการสร้างกระแส
ค่ะ
ก็ต้องใช้กระสุน
กระสุน
กระสุนก็คือเงิน
เออ
อ่าเราพูดตรงๆอย่างนี้เลยนะครับคุณบัญญัติอธิบายบอกมันเป็นการทำการตลาดอย่างทุ่มเทมากขึ้นตรงนี้อันตรายเพราะพอคุณใช้เงินในทางการเมืองมากคุณก็ต้องไปถอนทุนพอคุณถอนทุนได้คุณเก็บทุนเอาไว้ได้คุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันง่ายเว้ยเฮ้ยมันทำได้ดีเว้ยเออคุณก็จะทำซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำไปเรื่อยๆก็คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดพอคุณใช้เงินทำได้ปั๊บคุณก็จะใช้เงินไปสร้างเครือข่ายสร้าง ไอ โอ สร้างตัวตนในโลกโซเชียลสร้างความเสียเปรียบได้เปรียบแล้วก็สร้างเครือข่ายอุปถัมภ์พวกนี้แหละจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดและเครือข่ายอุปถัมภ์ก็กำลังกลับมาแต่ผมพูดจริงๆนะผมเห็นด้วย เพราะเราเจอเงินสร้าง ไอ โอ มาแล้วในช่วงกลางปีไอ้ล้านกว่าเสียงนั่นน่ะ
ค่ะ
จนตอนนี้พิสูจน์แล้วว่าเป็นยังไงอะ
ใช่ เออ
หายไปแล้วหายไปแล้วนะครับส่วนเรื่องต่างๆเนี่ยคุณบัญญัติก็เลยบอกว่าการเมืองเนี่ยจะมีอีกสองลักษณะนะครับก็คือการสนับสนุนส่งเสริมให้มีการตั้งงบประมาณต่างๆมากเกินความจำเป็นเรียกว่าสร้างงานให้ผู้รับเหมาไม่ได้สร้างเพื่อแก้ไขปัญหาให้ประชาชนกับการเบียดบังผลประโยชน์ของรัฐก็คือการกำหนดเงื่อนไขให้รัฐต้องชดเชยเงินจำนวนมากในการดำเนินการตามโครงการเพื่อประโยชน์สาธารณะเรื่องเหล่านี้จะตามมาส่วนลักษณะที่สองเมื่อสักครู่นี้อะไรนะกระแสสู้กระสุนไม่ได้
ใช่อาใช้เงิน
แต่ถ้าจะสร้างกระแสต้องใช้กระสุน
กระสุน
เรื่องที่สองก็คือสภาพความขัดแย้งแบ่งฝ่ายรุนแรงมากขึ้นจากที่รุนแรงอยู่แล้วพอผลสะท้อนออกมาคือการด้อยค่ากันเองจนเกินเหตุผลระหว่างฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติและพรรคการเมืองจริงๆแล้วคุณบัญญัติบอกว่าการวิพากษ์วิจารณ์รวมไปถึงเรื่องของการถ่วงดุลตรวจสอบมันเป็นธรรมดาแต่พอเราถ่วงดุลตรวจสอบในลักษณะที่เราไปด้อยค่าเช่น ฝ่ายค้านชอบชี้ไงบอกไอ้รัฐบาลเผด็จการเห็นไหม
เออ หรือไม่ แปด ปีไม่มีผลงานเลย
เออ ซึ่งมันผิดอยู่แล้วไงแปดปีไม่มีผลงานได้ยังไงก็รถไฟฟ้าเป็นสิบสายหรือเผด็จการถ้าเผด็จการก็ต้องล้มไปแล้วว่าไม่มีเสียงข้างมากคือมันผิดอ่ะคุณบัญญัติบอกไอ้อย่างเงี้ยมันด้อยค่ากัน
อา อืม ค่ะ
พอมันด้อยค่ากันปั๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ประชาชนรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีคนดีเลยเหรอ เป็นอันตรายต่อระบบประชาธิปไตยนะฮะซึ่ง
อืม
อันนี้ก็ต้องลองดูกันไปว่าสิ่งที่คุณบัญญัติบอกปีหกหกการเมืองจะแรงเนี่ยจริงเท็จอย่างไรน้องมวยนะ
ใช่แล้วก็สิ่งหนึ่งเขาบอกว่าคุณบัญญัติก็ฝากไปถึงกกต.บอกว่า
อืม
หน้าที่สำคัญของกกต.เลยเนี่ยก็คือต้องให้ความรู้ความเข้าใจกับประชาชนสำคัญสุดเลยเนี่ยอาจจะต้องเดินหน้าเข้าสู่ท้องถิ่น
ฮะ
เดินหน้าเข้าสู่ชนบท ให้ประชาชนตระหนักเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่การเมืองเนี่ยเริ่มใช้เงิน
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยดูเลยว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น มันจะเกิดความเอาง่ายๆเกิดความพินาศเกิดขึ้น
แกแกกลัวเลยแกกลัวว่าเดี๋ยวนะถ้ามันมีเชื้อปะทุขึ้นที่ไหนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมืองใหญ่ๆที่มีมหาวิทยาลัยตั้งอยู่เนี่ย
อ่า ใช่
มันจะเป็นต้นเหตุของการเดินขบวนชุมนุมประท้วง
อืม
อยากให้กกต.เข้าไปและจับมือกับนักศึกษาจับมือกับเด็กรุ่นใหม่ทำความเข้าใจกับสังคมทำความเข้าใจกับชุมชนทำความเข้าใจกับชาวบ้านให้ดีนะอ่ะอันนี้ก็เป็นมุมมองของบุคลากรที่ต้องเรียกว่าคร่ำวอดแล้วก็โชคโชนทางการเมืองอีกคนหนึ่งเลยนะครับ
ค่ะ การเมือง คือหลายคนมองว่าปีนี้ปีกระต่ายไงอาจจะไม่ใช่กระต่ายที่แบบน่ารักอย่างเดียวในเรื่องของการเมืองนะอาจ
กระต่ายกัดคนเป็นนะ
อาจจะเป็นกระต่ายป่า
กระต่ายกัดคนเป็นนะอ๋อพูดจริงนะ
ใช่ ค่ะ